คราวที่แล้วนะครับย้อนกลับมาทักษะให้ละเอียดอีกรอบหนึ่ง อันนี้ตารางรักษาเราทราบกันอยู่แล้ว ในตารางทักษะนะครับโชคยืนยันเหมือนเดิมนะพี่ที่พี่จะต้องรู้คืออะไรไหมครับ กาลิกินี ต้องห้ามก่อนนะ ที่สำคัญในการตั้งชื่อที่ดีนะในการตั้งชื่อที่ดีนะครับเลี่ยงกาลิกินีอันดับหนึ่งก่อน เพราะกาลกินีนะครับเป็นชื่อเป็นความหมายดั้งเดิมของสังคมไทย ตั้งแต่ยุคที่เมืองไทยพอจะตั้งชื่อได้หรือมีชื่อชัดเจนนะครับเขาเลี่ยงตัวกาลิกินีก่อนเพราะทักษะเป็นศาสตร์คู่บ้านคู่เมือง แต่เลขศาสตร์เป็นศาสตร์เพิ่งเกิดมาเมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบห้า ดังนั้นนะครับยึดถืออะไรก่อนรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมก่อนทางด้านความเชื่ออันนี้สำคัญกว่า ดังนั้นนะครับถ้าใครยังไม่รู้ก็ต้องกลับมารู้ใหม่ว่า บริวารอายุเดชศรีมูลละอุสาหะมนตรีกาลิกินีนี่คืออะไรทำความเข้าใจกันเองเพราะจริงๆแล้วนะครับในหนังสือคู่มือถ้าพี่กลับไปอ่านกันแล้วบ้างผ่านตาบ้างอ่ะมันมีหลายหัวข้อหลายเนื้อหาเยอะมากนะ แล้วที่สำคัญนะครับโชคเขียนภาษาสไตล์ที่โชคพูดอย่างเงี้ย มันก็จะอ่านแล้วก็นึกถึงภาพโชคพูดเองแหละมันก็จะง่าย เปิดหนังสือ จริงๆแล้วนะครับ โชคย้ำใหม่นะการตั้งชื่อในเรื่องทักษะนะครับอันดับแรกแยกเป็นผู้หญิงก่อนนะดีอันดับหนึ่งเราต้องรู้กันนะครับยังไม่ต้องเขียนก็ได้ฟังโชคนะครับดีอันดับหนึ่งต้องเป็นอะไร สี สำหรับผู้หญิงดีอันดับสองต้องเป็นมนตรีอันนี้เราต้องเข้าใจนะครับ แต่ถ้าสีกับมนตรีบางครั้งตั้งชื่อยาก ตั้งชื่อยาก แต่พี่ต้องตั้งให้เป็นอย่างเช่นอาจจะเป็นมูละเอาเงินขึ้นก็ได้แต่ฟังไว้ก่อนนะคนเขาส่วนใหญ่จะเชื่อว่าผู้หญิงต้องขึ้นด้วยสี นึกออกใช่ไหมครับแต่ถ้าพี่ไปตั้งตัวอื่น เขาจะรู้สึกว่าอ้าวไม่ได้ขึ้นด้วยสีเหรอบางคนน่ะรู้มาก็จะยึดติดความรู้แค่นี้เข้าใจไหมให้เหตุผลว่าอะไรรู้ไหม อาจารย์ตั้งชื่อตามจุดอ่อนและจุดแข็งของดวงชะตา เพื่อจะได้หาทางลงว่าเราอาจจะเป็นสีมูลละหรือไม่ก็บริวารหรืออายุก็ได้แล้วแต่หน้างานเป็นความเหมาะสมเข้าใจไหมเพราะถ้าไม่อย่างนั้นนะครับปัญหามันคืออะไรรู้ไหมลูกค้าจะตั้งแง่ว่าอ้าวทำไมเป็นผู้หญิงไม่ตั้งด้วยสีเหรอ ก็บอกว่าอาจารย์ตั้งมาจากอะไร พื้นดวงชะตาที่จะส่งเสริมดวงชะตาให้เข้มแข็ง อันนั้นมันเป็นแค่ข้ออ้างหรือคำแถแต่หน้างานพี่ก็ต้องใช้นะเพราะบางครั้งมันก็อะไร มันก็ตั้งชื่อไม่ได้จริงๆอ่ะวันนี้พี่จะต้องเรียนในการตั้งชื่อทุกศาสตร์ พี่เชื่อไหมครับ นามสกุลพี่เองแล้วพี่ตั้งชื่อให้พี่เองแล้วพี่จะรู้สึกว่านรกมีจริงคือตั้งแทบไม่ได้ เงื่อนไขและขีดจำกัดมันเยอะมากดังนั้นโชคต้องการจะบอกพี่ว่าเวลาเราเอาความจริงมาตีแผ่อย่างละเอียดชัดเจนให้อ่ะ มัน มันโหดร้ายกว่าที่เราคิดนะ เราจะโลกสวยว่าตอนเขาตั้งชื่อกันง่ายเข้าใจไหมแต่ความจริงเวลาหาชื่อให้รองรับศาสตร์ต่างๆอ่ะยากมากๆเลยนะครับบอกไว้ก่อนอย่างเงี้ยบริวารอายุเดชศรีมูลอุสาหะมนตรีแสดงว่าวันอาทิตย์นะครับกาลิกินีก็คืออักษรของศุกร์ทั้งหมดเลย ผู้ชาย ความเชื่อสมัยใหม่ผู้ชายต้องขึ้นด้วยเดช เดชไม่ได้ก็เป็นบริวารไปเพราะบริวารให้คำว่าอะไรไหมครับอำนาจในการปกครองศักดินา ข้าขุนมูลนายแม้แต่พระสงฆ์ตั้งชื่อยังต้องเอาบริวารขึ้นเลยเพราะแต่ก่อนนะครับยศตำแหน่งขุนนางมาจากอะไรศักดินาข้าทาส อันเนี้ย ไฟล์พวกนี้นะครับโชคให้ได้นะถ้าใครผ่านมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแฟลชไดรฟ์หรือต่างๆโชคให้ได้หมดเลยนะพวกนี้โชคไม่ได้มานั่งหวง ทำเสร็จเสร็จร้อนๆเลยครับพี่ ยังจับนี่มือพองเลยนะ ดังนั้นนะครับในเรื่องทักษะตรงนี้มันไม่ได้ยาก แต่สิ่งที่ยากคืออะไรรู้ไหมเริ่มยากนะครับ เอาชื่อที่ดีที่จะตั้งบวกกับนามสกุลชื่อที่ดีบวกนามสกุลของเราหรือนามสกุลเป้าหมายที่เราต้องการตั้งแล้วออกเป็นตัวเลขดี ว่ายากง่ายแล้วนะอันนี้ง่ายก่อน เมื่อตัวเลขดีแล้วชื่อที่ตั้งนั้นห้ามมีกาลกินีของคนที่เกิดวันนั้นแต่ฟังไว้ก่อนนะครับโหราศาสตร์ไทยนับถือหกโมงเช้าไปแล้วนะ แสดงว่าพี่ต้องดูเวลาเกิดลูกค้าด้วยว่า หลังเที่ยงคืนเวลาราชการจะเปลี่ยนวันใหม่แต่ทางโหราศาสตร์ไทยจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อหกโมงเช้าอันนี้เราเราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย อ่าทักษะไม่ได้ยากอันนี้แค่ทวนของเก่าที่สอนไปในคราวที่แล้ว ถ้าใครอยากได้ไฟล์ทั้งหมดในเรื่องเกี่ยวกับเลขศาสตร์โชคให้ได้หมดนะครับ เดี๋ยวว่าแต่ไฟล์เลยแม้แต่คลิปการสอนเอาไปนั่งดูก็ได้ เอาแฟลชไดรฟ์มาให้โชคแค่นั้นเอง อ่ะ อันนี้แหละ มันก็อยู่ในตารางทักษะเช่นกัน เราเรียกว่าค่าอายตนะหรืออายตนะหก อันเนี้ยมันก็เป็นศาสตร์ที่ จริงๆนะครับพี่เลขศาสตร์ก็หนึ่งศาสตร์ ทักษะก็หนึ่งศาสตร์อายตนะก็หนึ่งศาสตร์ตุ๊กตาไขนามก็หนึ่งศาสตร์ ถอดจากดวงชะตาก็อีกหนึ่งศาสตร์ แต่กำลังจะบอกพี่ว่าอะไรรู้ไหม แต่ละศาสตร์อ่ะมันไม่ได้ขึ้นตรงต่อกันเลย แต่เราพยายามจะโชว์พาว่ากูเก่งกูตั้งทุกศาสตร์รวมกันออกมาเป็นชื่อที่ดีได้ แล้วพี่จะรู้จริงๆว่าแม่งนรกมีจริง อันนี้ก่อนเดี๋ยวพี่ก็จะงงคอยดูนะ ก็คือเมื่อกี้เราเรียกว่าอักษรประจำของแต่ละตารางนะครับเราเรียกว่าบริวายุเดชสีมูลสะมนตรีและกาลีเพราะในนี้จะมีคำว่าสีสัน ตัวเลขดาวแล้วก็พยัญชนะหรือสระต่างๆว่าอยู่ในวรรคไหน แต่อันเนี้ยตารางนี้นะครับอายตนะดูจากอะไรรู้ไหม กับค่ากำลังดาว เมื่อกี้ฟังไว้ก่อนนะครับเอาง่ายๆพี่เห็นกอไก่ขอไข่ คอควาย คอคนงองูไหมครับ ถ้า ถ้าเป็นเลขศาสตร์หางชี้ลงเราเรียกว่าเลขหนึ่งจำได้ไหม หางชี้ขึ้นเรียกว่าเลขสองแต่ไม่ถ้าวิชาอายตนะ อักษรทุกตัวแต่ละตัวมีค่าเท่ากับกำลังสิบห้าหรืออักษรทุกตัวมีค่าเท่ากับสิบห้า เยอะไหม เยอะ เช่นพวกเนี้ยสอสาราสบฤษีสอเสือหอหีบรอจุฬาหอนกฮูกอักษรทุกตัวมีค่าตัวละยี่สิบเอ็ด ในวิชาอายตนะคือเอากำลัง อักษรแต่ละตัวนั้นอยู่ดาวอะไร เข้าใจข้อนี้ก่อนนะ แต่เราอักษรแต่ละตัวไม่ได้มองว่าดาวนั้นเป็นเลขอะไรนะดาวดวงนั้นมีกำลังเท่าไหร่ วิชาอายตนะคือถอดอักษรแต่ละตัวให้เป็นค่ากำลังดาวที่มันอยู่ แสดงว่าพี่ต้องรู้อะไรก่อนว่าอักษรตรงนี้แต่ละตัวอยู่ในดาวอะไร หรือดาวดวงนี้มีอักษรอะไรบ้าง และดาวดวงนี้มีค่ากำลังประจำตัวเองเท่าไหร่ อาทิตย์กำลังหกแสดงว่าสระและออ่างทุกตัวมีค่าเท่ากับหกนะ กอไก่ขอไข่คอควายคอคน งองูเท่ากับกำลังสิบห้าหรือมีค่าแต่ละตัวเท่ากับสิบห้า อังคารจอจานชอฉิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยยอหญิง ก็มีค่าเท่ากับแปด แต่ถ้าตามเลขศาสตร์จอจานปลายชี้ไปทางด้านซ้ายก็จะเป็นเลขหกชอฉิงจอจานมีหัวเพิ่ม ก็กลายเป็นเลขห้าชอช้างหางชี้ขึ้นเลขสองซอโซ่หัวแตกเลขเจ็ด ก็คือโครงสร้างของเหมือนเลขเจ็ดเข้าใจไหมชอกระเชยก็คือยอหญิงมีหัวใน ก็กลายเป็นเลขห้า ยอหญิงมีแม่อากาศก็กลายเป็นเลขสี่ ดังนั้นนะครับในวิชาอายตนะไม่แคร์ ทักทักษะของเลขไทยว่าปลายจะชี้อะไร แต่จะดูด้วยว่ามันอยู่ในกลุ่มดาวอะไรและดาวดวงนั้นมีกำลังเท่าไหร่นั่นแหละคือค่าอักษรแต่ละตัวเท่ากับกำลังดาว เนี่ยครับอาทิตย์ อาทิตย์มีค่าเท่ากับกำลังดาว มีค่าหกเท่ากับกำลังดาวของดาวอาทิตย์ก็คือหมวดในเรื่องอะไรทั้งหมดเลยถ้าในเรื่องทักษะตรงนี้นะครับพี่พี่ก็จะเห็นทั้งหมดเลยมันมีให้หมดเลยว่าแสดงว่าทุกตัวมีค่าเท่ากับแต่ละตัวมีค่าเท่ากับหก เห็นไหมครับจันทร์มีกำลังเท่ากับสิบห้าเห็นไหมครับกขคง เนี่ยครับมีค่าสิบห้าเท่ากับกำลังของดาวจันทร์แสดงว่าอักษรแต่ละตัวพวกนี้ก็คือ สิบห้าแต่ละตัวมีค่าเท่ากับสิบห้านะ อังคาร มีกำลังเท่ากับแปดอักษรทุกตัวจอจานฉอฉิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยยอหญิงมีค่าตัวละแปด มีค่าตัวเลขคือเท่ากับแปด ต่อไปดาวพุธ สังเกตไหมครับอักษรในกลุ่มดาวพุธจะเป็นหัวหยักแปลกๆ สังเกตดีนะตารางในทักษะถ้าใครท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้สี่สิบสี่ตัว คุณจะจำความหมายอักษรในตารางดาวทักษะได้หมดเลย นึกออกไหมครับกขคงนั่นคือเป็นจันทร์นึกออกไหมครับเวลาเป็นจอจานก็ขึ้นเป็น อังคาร ถึงยอหญิงยอหญิงก็คือดอชดาตอบันตักสอสันฐานนามโททพเท่านอนเนน แล้วก็จะตามด้วยดอเด็กตอเต่าทอถุงทหารทอทงนอนหนู แสดงว่าการแบ่งตารางทักษะในอักษรไทยพยัญชนะไทยในทักษะเป็นการแบ่งที่ skill ง่ายมาก ก็คือเอาอักษรสี่สี่ตัวมาอะไร เขียนเป็นแถวยาวแล้วก็แบ่งเป็นช่อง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  แค่นั้นเองเห็นไหม
อาจารย์ครับ
ครับผม
แล้วมันหมุนไปตามวันเกิดด้วยหรือเปล่า
หมุนไปตามวันเกิดไหมถ้าไอ้ตรงเนี้ยไม่มีบริวารอายุเดชสี แต่อักษรอายตนะเป็นค่าของอะไรเลยเป็นค่าอักษรที่อยู่ในดาวนั้นหรือดาวนั้นมีอักษรประจำตัวมีอะไรบ้าง แต่ค่าของอายตนะไม่ได้เป็นค่าจากเลขศาสตร์ที่ปลายชี้อะไรหรือมีหัวเพิ่มแต่มันมาจากค่าของกำลังดาวเท่านั้นเอง ต่อไปพฤหัสเห็นไหมครับกำลังสิบเก้า คราวนี้มันยากตรงไหนรู้ไหม เลขศาสตร์มีแค่เลขหนึ่งถึงเก้านึกออกใช่ไหม
ครับ
แต่อันเนี้ยมันมีถึงสิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ขนาดหนึ่งถึงเก้ากูยังรวมตัวเลขเป็นยังไงบ้าง
ยังเหนื่อย
ยังเหนื่อย <laughs> ยังเหนื่อยเลยแต่อันนี้เป็นไงบ้างสิบเก้าอย่างเงี้ยยี่สิบเอ็ดอย่างเงี้ยค่ามันเยอะเกินมันเป็นเลขสองหลักมันจะรวมยากถ้าไม่มีเครื่องคิดเลขเป็นไงบ้าง ตาย เห็นไหมครับอักษรในตัวมีค่าเท่ากับสิบเก้าเป็นกำลังของดาวพฤหัสบอใบไม้ปอปลาผอฝาผอพึ่งผอพึ่งฝอฝาพอพานฟอฟันพอสำเภามอม้า เหมือนสอนอนุบาลกันเลยเห็นไหม ซึ่งมันเป็นอะไรที่มันยากนิดหนึ่ง ยากตอนคำนวณนี้แหละ อักษรศุกร์ศุกร์มีกำลังเท่ากับยี่สิบเอ็ด เยอะนะ บางครั้งนะครับเวลาหน้างานจริงโชคเคยผิดพลาดนี่คือสารภาพข้อผิดพลาดเลยนะอ๋อเจ็ด เจ็ดสี่ห้าห้าแล้วก็ห้า คือบางครั้งเราลืมไปเฮ้ยมันต้องยี่สิบเอ็ดสิวะ มันมีมั่วมันมีมั่วอยู่เพราะบางครั้งอ่ะยุคแต่ก่อนนะครับมันไม่ได้มีคอมพิวเตอร์หรือเว็บไซต์ในการคำนวณจริงไหมครับทุกวันเนี้ยแต่ก่อนนะโชคต้องเขียนมือแล้วก็เครื่องคิดเลข เห็นไหมครับเสาเนี่ยก็อย่างอะไรครับต่อจากดาวพุธเลยเห็นไหมดอเด็กตอเต่าทอถุงตอทหารทอทงนอหนูถ้าใครท่องพยัญชนะได้อะก็จะตัดคำได้ง่ายก็จะรู้เลยว่า ช่วงของพยัญชนะนี้อยู่ตรงไหน แสดงว่าค่าอักษรทุกตัวในหมวดเสาก็คือมีกำลังเท่ากับสิบ พุธกลางคืน ยอยักษ์รอเรือรอลิงวอแหวนหรือลือพวกนี้นะครับมีค่าเท่ากับสิบสอง แต่สิ่งที่จะเริ่มยาก สิ่งที่จะเริ่มยาก ลองถอดค่าอายตนะของ
ดวงกมล
คำว่าดวงกมลสิ พี่ครับ ชีทที่แจกมันมีหน้าว่างอยู่เยอะพี่ก็อะไรเลยเขียนข้างหลังหรือเขียนไหนก็ได้ ทุกคนฟังก่อนดอเด็กเนี่ยอยู่ในดาวอะไร เก่งมากอย่าแย่งกันตอบสิ <laughs> ดอเด็กดาวเสาร์วอแหวนราหูงองูดาวจันทร์กอไก่ดาวจันทร์มอม้าพฤหัสลอลิงราหู อ่ะลอกกันให้ไวก่อน ไม่ใช่อะไรจริงๆในคอร์สพวกนี้นะครับถ้าเขาจะสอนและเรียนกันจริงๆนะครับ สองถึงสาม เดือน และที่สำคัญ ว่าจะสอนให้จบก่อนแล้วค่อยพูดโชคจะสอนวันนี้ให้จบเลย ดังนั้นโชคจะยัดทุกอย่างวันนี้โชคเลยนั่งเตรียมข้อมูลมาทั้งหมดให้เลย พี่ครับ วิธีการให้ง่ายก่อนสมมตินะพี่เขียนคำว่าดวงกมลก่อนเชื่อโชค เขียนคำว่าดวงกมลก่อนนะ เขียนดอเด็กเท่าเลขเจ็ดอยู่บนดอเด็ก เขียนดวงกมลตรงกลางๆตรงไหนก็ได้เลขเจ็ดอยู่บนดอเด็ก ราหูก็คือวอบนวอลาวอแหวนเป็นเลขแปดก็เขียนราหูไปก่อน งองูก็เป็นจันทร์เลขสอง กอไก่ก็เป็นจันทร์เลขสอง มอม้าก็เป็นเลขห้าพฤหัสลอลิงก็กลายเป็นเลขแปดเพราะราหู อันเนี้ยเราหาพยัญชนะเป็นดาวก่อนเข้าใจไหมเมื่อข้างบนนะครับเขียนเป็นดาวข้างล่างถอดกำลังดาวออกมาเป็นเท่าไหร่ดอเด็กก็เท่ากับสิบห้า เอ้ยขอโทษดอเด็กเท่ากับสิบเพราะกำลังของดาวเสาร์ใช่ไหมครับวอแหวนราหูเลขแปดใช่ไหมกำลังก็เท่ากับสิบสอง งองูเลขสองกำลังต้องเท่ากับสิบห้า ใช่ไหมครับถอดดาวเพราะพี่อ่ะพี่อะไรรู้ไหมพี่ไม่ได้เป็นกำลังดาวเหมือนโชค พี่ยังมองเป็นดาวยากอยู่เลยเข้าใจไหมแล้วต้องมามองข้ามเป็นกำลังดาวอีกพี่ก็เลยรู้สึกว่ามันยากดังนั้นพี่ถอดอะไรมาก่อนรู้ไหมถอดดาวมาก่อนเป็นดาวอะไรคล้อง แล้วค่อยมาถอดกำลังดาวย้อนออกมาอีกทีหนึ่ง มันก็จะง่ายกว่าแต่ถ้าพี่เก่งถึงขนาดมองปุ๊บรู้ว่าเป็นกำลังดาวอะไรเลยพี่ก็ใส่ไว้ได้เลยแต่ชีวิตจริงแล้วมันยากยากมากเลยนะต้องบอกไว้ก่อน ถ้าใครทำได้แล้วหลักการมันมาอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าให้เอากำลังดาวที่ได้จากตัวอักษรทุกตัวบวกกัน บวกกันได้เท่าไหร่
แปดสิบสาม
แปดสิบสาม แต่ยังเป็นตัวเลขสองหลักอยู่ใช่ไหมเขาบอกว่าต้องบวกกันแล้วให้เหลือหลักเดียว
อืม
แสดงว่าแปดสิบสาม แปดบวกสามเป็นเท่าไหร่แยก
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดต้องเอาหนึ่งบวกหนึ่งมาบวกกันอีกเท่ากับเท่าไหร่
สอง
อายตนะมีค่าเท่ากับสอง
อืม
ชื่อนี้มีอายตนะเท่ากับสอง แสดงว่าค่าอายตนะมีทั้งหมดกี่ค่ารู้ไหม
ค่าเดียวสอง
มีค่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นั่นคือค่าอายตนะ เนี่ยครับคำตำคำทำนายในแต่ละหลักของค่าอายตนะ เลขหนึ่ง จะแสดงถึงความเป็นผู้นำผู้ที่ต้องผู้ที่จะต้องคุ้มครองคนรอบข้างต่างๆแต่ตัวเองจะต้องเหนื่อยยากต่อสู้ไม่รู้จบโดยเป็นที่พึ่งพิง แต่ก็จะจำยอมที่จะเป็นอย่างนั้นก็แปลว่าจำใจที่จะให้คนเอาเปรียบหรือเดือดร้อนเพราะคนอื่นตลอดไป แสดงว่าหลักที่หนึ่งโชคยังไม่ให้ผ่าน หลักที่หนึ่งยังไม่ให้ผ่าน หลักที่สอง อันนี้คือหลักหลักที่เราได้จากชื่อเมื่อกี้เห็นไหมครับ จะต้องเป็นผู้ที่รักใคร่ห่วงใยและยังต้องดูแลคนรอบข้างอยู่เสมอ ดาวจันทร์สัญอารมณ์ความเป็นแม่ไง ต้องห่วงใยรอบข้างเป็นภาระเป็นชีวิตที่เหมือนดังผู้ให้แต่ เป็นผู้ให้แต่หาความเข้มแข็งและการปกป้องคุ้มครองเองไม่ได้แปลว่าดีแต่ช่วยเหลือมีแต่กุนเจือมีแต่ ส่งเสริมคนอื่นแต่ไม่อะไรเลย ไม่มีใครกลับมาช่วยเราหรือดูแลเราได้เลย อันนี้ต่างหาก ต่อไปเลขอะไร เลขสามเศษสามนะครับ จะเป็นผู้ที่ต้องทำงานเหนื่อยหนักตลอดไป จะถูกรังจะถูกข่มเหงตัวเองจะลำบากชีวิตจะลำเค็ญและหาคนที่รักจริงได้ยาก แสดงว่าเลขหนึ่งเลขสองเลขสามต้องห้ามแล้วนะ หนึ่งสองสามต้องห้าม เลขสี่ จะเป็นผู้ที่มักจะมีจิตใจที่ไม่สงบว้าวุ่นลังเลพุทโลเลไง
อืม
ไม่มีความเชื่อมั่นจะต้องอมทุกข์และจะเชื่อใจคนได้ยาก พร้อมกับคนใกล้ชิดมักจะไม่จริงใจ ก็แปลว่าคนหลอกลวงได้ง่ายเห็นไหมพุทโลเลพุทหลอกลวงเกิดขึ้นได้ง่ายแสดงว่าฐานที่หนึ่ง สอง สาม สี่ต้องห้ามแล้วเห็นไหม ต่อไปฐานที่ห้า จะเป็นผู้ทำอะไรก็มักจะล้มเหลวได้ง่ายสมาธิสั้นควบคุมอารมณ์ได้ยากเป็นคนที่ไร้เสน่ห์อาภัพในเรื่องความรักในวิชายตนะนะครับหนึ่งถึงห้าแปลว่าร้าย ดังนั้นใครตั้งชื่อหรือถอดชื่อออกมาแล้วตกอายตนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถือว่าไม่ผ่าน แสดงพี่ต้องตั้งอะไรใหม่ เลือกชื่อใหม่ที่มีค่าอายตนะเป็นค่าตั้งแต่เลขหก เลขหก